สบายดีสบายดี มื้อนี้สิพาเบิ่งแคมของแคมของ ตัวนี้เป็นน้ำสั้นเด้อตัวนี้เป็นน้ำสั้น บ่อนบ่อนน้ำสั้นตกเซอร์น้ำของหั่นนะนะตัวนี้เป็นน้ำสั้นบ่อนน้ำสั้นตกเซอร์น้ำของ ฟ้าทางนั้นแม่นบึงกาฬ อันนี้เป็นฝั่ง ฝั่งลาวฝั่งลาวเมืองปากซัน บ่อนบ่อนเบิ่งน้ำสองสีหั่นนะแถวนี้ บ่อนนั่นที่เราเห็นนั่นข้างเบื้องขวานี่เป็นบ่อนบ่อนคนยางแล้วล็อกล็อกข้างเบื้องซ้ายนี่เป็นล็อก ล็อกรถเลน เป็นล็อกรถเลน นี่ก็เป็นโรงเรียนม.ปลายม.ปลายปากซัน แถวนี้ก็เพิ่นขายปิ้งจีน ขายปิ้งจีนขายจ้ามหั้นนะ คนมากินหลายหลาย แคมคอง เป็นวิวเลยนะเย็นสบายกินปิ้งจีนแซ่บๆ เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังสิจัดนะ เฮ็ดเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะหนัง โอ้อาหารนี้ได้ขายดีเด้อาหารนี้ แขกเต็มเลย เพิ่นมาปิ้งก่อนหมู่ บางร้านก็กำลังเกมบางร้านก็กำลังเกม กำลังอะนะดังฟืนดังไฟบางร้านก็เปิดขายเลย โอ้วิวดีวิวดีอยู่แคมป์คอง เขาเจ้าพากันย่างลิ้นตอน ตอนโหคำนะ อยู่พูนก็มีได้อยู่พูนเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งอีต่ออยู่พูน พูนแหละ พายางไปเบิ่งอีอยู่แถวนี้ขี้ดินเจิ้นขึ้นมา เพิ่นกำลังเฮ็ดการเจิ้นหั่นนะนะ น้ำคลองขึ้นแล้วลุบ คูบึบลงไปอีก โอ้ เพิ่นกำลังเฮ็ดกันเจิ้น บ่อนเฮายางมาเมื่อกี้นี้ก็ได้ โอ้แหละบ่อนเฮายางมา แคมของเลยนะวิวดี มันเจิ้นมันลุบลงเขาเจ้าทันได้เฮ็ดแล้วแล้ว อันนี้ก็เจิ้นลงไปอีกเลย อยู่พูนเพิ่นซ้อมซ้อมเฮ้อสีพายซ้อมเฮ้ออยู่พุ่น เพิ่นกำลังซ้อมเฮ้อ เฮ้อน้อยเฮ้อเฮ้อเฮ้อน้อย เฮ้อสิบป่ายนะสิบป่ายสีพาย ถ้าว่าเฮ้อสี่สิบห้าสิบสีพายนี่โอ้ใหญ่อันนี้เป็นเฮ้อน้อย นี่ก็ เมืองปากซัน แขวงบริคำไช เฮ้อสองลำนั่น กายกันไปเมื่อกี้นี้ก็เป็นเฮ้อไหลม่อง เขาเจ้าไหลม่องได้เด้น้ำของขึ้นเดี๋ยวนี้โอ้ได้บักหลายๆ เขาเจ้าไหลม่อง เออยู่พี่ก็มีบ่อนขายขายปิ้งขายจ้ามนะ หลายม่องหลายบ่อนเขาเจ้าขาย เอออยู่แถวนี้เฮ็ดโหโหแล้วแล้ว เฮ็ดโหแล้วแล้ว เป็นล็อกล็อกไข่เคิงนะข้างนี้มา ข้างนั้นเป็นล็อกรถแลนข้างนี้เป็นล็อกคนยางได้ขายเคิงได้ เพิ่นสิเฮ็ดโหแนวนี้ เฮ็ดโหแนวนี้ยาวไปเลย ศาลาแคมของปากสั้นเพิ่นเขียนใส่ เขิงลิ้นเด็กน้อยหลาย เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งพู้นแหละจนสุดพู้นแหละ เพิ่นเฮ็ดหลายฮอดเชเลอเลย ได้ร้านอาหาร อยู่พู้นมีเฮ่อมีเฮิ่น เฮิ่นแพได้อยู่พู้นเฮิ่นแพ เป็นเฮ่อนะเป็นเฮ่อแพ ข้างนี้เพิ่นเฮ็ดกันเจินแล้วเลย เพิ่นสิเฮ็ดเป็นขั้นใดเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นมาเลยเฮ็ดดินที่มั่งซื่อแนวนี้ ข้าง เป็นร้านอาหารเฮอแพ สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ขอขอบเจอ